ฟังพระสวดจบก่อนเนาะ
จักแล้วเซ็น ไม่รู้แล้วว่าอันนั้นเรื่องอันนั้นเองไม่รู้ ยังไม่เห็นเลย เป็นเลขอะไร ยังไม่โผล่
วันนี้ทำหมดวันไหม
กันหมดวัน
นี่ที่ซุ่มที่มานี่ทำหมดวันใช่ไหม เทตำตุ้น เทหลุมหมดทุกหลุมนี่
ก็เทได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
โอ้ เททุกหลุมใช่ไหม แต่เท จ้ะ ค่อยเทไปได้ แต่วันนี้มาแค่นี้ คนงานมาแค่นี้ใช่ไหม มีแค่นี้คนงาน
มีแววมันจะเป็น
นี่ก็มากขึ้นแล้ว
ศูนย์
แม่ครัวที่ไม่เอาคน
จะเป็นศูนย์หรือเป็นสอง
แม่ครัวเป็นเจ็ดมา
แม่นนะ
โอ้ เริ่มจะเห็นหัวแล้ว นิดเดียว
ก็เห็นนิดเดียวไง
นิดเดียว
อาจจะว่าเป็นอะไร เอ้า เห็นนิดเดียว ฉันก็เห็นนิด
จะเป็น
ไม่ศูนย์ก็แปดเนาะ ไม่ศูนย์ก็แปด
เห็นหัวมันกลมๆ อ่ะ
เก้า
ฮะ
เออ เก้าก็ได้
เนาะ
ก็ไม่แน่
ตัดแล้วไม่ยอม ตัดทำไม ใช่ไหม
แปด แปดศูนย์
โอ้
ไอ้ศูนย์ไม่ใช่
โอ้ เรื่องยังไม่กลับไปนอกเลย กลับมาไร
ไปเดือนหน้านี่แหละ
ไปเดือนหน้า
จ้ะ หลังสงกรานต์ ไปนู่นก็ต้องไปเก็บของย้ายบ้านนี่ก็ได้
ทำไมล่ะ ทำไมต้องย้ายล่ะ
ข้างล่างมันเป็นเหมือง เวลาตอนกลางคืนเขาระเบิด เขาระเบิดแร่นะ บ้านมันสะเทือนอ่ะ กลัวจะถล่ม เอ้า
แปด
แปดนั่นว่าแล้ว ไม่ศูนย์ ไม่ศูนย์ก็แปด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดูดู
ยังไม่ชัด
ยังไม่ชัด แต่ก็คือนะ แปด เดี๋ยว
เออ
แปด
แปดนั่นแหละ คิดว่าเอาแต่ว่าแปดไม่จอดกัน
ทำไมมันถึงไม่จอดกันวะ
ไม่จอดกันคือสามนี่
เออ ถ้าไม่จอดก็คือสาม
มันสี่หรือเปล่า เดี๋ยว
ฮะ
แปดทำไมไม่สวยเลยเว้ย
เออ แปดไม่ติดกัน มีสิทธิ์สาม สามกับแปด
ใช่
เออ เนาะ